สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการบรรทัดสยามครับ
ครับ
วันนี้เราก็ได้กลับมาพบกับรายการบรรทัดสยามอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง เป็นการไลฟ์สดพร้อมกับอัดเทป
ครับ
จ้ะ
การที่เราไลฟ์สดเนี่ยก็เพื่อให้เราสามารถตอบปัญหาสมาชิกได้
ครับ
ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือ การที่เราอัดเทปเนี่ย มันก็จะช่วยได้ในเรื่องของเวลามีคำอธิบาย
อืม
แล้วก็มีรูปภาพขึ้นประกอบอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
สมาชิกก็จะเห็นเป็นรูปธรรมมากกว่าพูดลอยๆแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยถ้าเราไลฟ์สดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นวัตถุมงคลที่ คุณต้องใช้เวลาณเวลานี้ ในการเช่าหาเลยทั้งหมด
อืม
เพราะว่าถ้ารอไปถึง YouTube เนี่ยบางทีอาจจะมีไม่พอ
ใช่
ใช่
อาจจะมีไม่ถึง
ถูก
ใช่
เพราะอย่างตะกรุดที่ผ่านมาเนี่ยที่จริงก็หมดตั้งแต่วันแรกเลย
ต้อง
หมดตั้งแต่วันแรกเลยแล้วก็ด้วยการที่หมดตั้งแต่วันแรกมันลามไปถึงใน YouTube ก็เลยต้องเอาของที่เก็บออกมาให้สมาชิกต่อด้วยเหมือนกัน
ถูกต้อง
ใช่
แล้วก็มีหลายๆคนก็บ่นว่า อยากจะเอาไปแจกญาติพี่น้องแต่ว่าด้วยกำลังทรัพย์ไม่พออะไรเงี้ย ก็เลยขอจองไว้ก่อนบางส่วน
ใช่
แต่จริงๆก็คือ เราก็ให้เช่าเฉพาะแค่ ที่ตัวเองไหว
อืม
อาการที่จะมานั่งจองวัตถุมงคลอะไรเนี่ย มันเหมือนกับไปตัดสิทธิ์คนอื่นเราก็เลยไม่ค่อยอนุญาต
อืม ครับ
ให้จองเท่าไหร่
ครับ
แต่เรื่องที่ว่าคุณจะไปคุยกับแอดมินเอาเองหรืออะไรเอาเองนี่ก็แล้วแต่ดุลพินิจของแอดมินเพจแต่ละเพจเอาเอง ก็คือวัตถุมงคลวันนี้มันเป็นวิชาที่ ทำได้ยากนะก็คือเสกให้ได้ตาตำราเนี่ยยาก
ค่ะ
เราก็เลย สร้างขึ้นมาด้วยความที่มันทำได้ยากนี่แหละ มันท้าทาย อันนี้ก็คือในรูปลักษณ์เนี่ยเป็นหมู คล้ายๆหมูป่า
อืม
เป็นหมูป่าหรือหมูอวตารหมูป่าเนี่ยก็มีความเชื่อมาจาก แรกเริ่มเดิมทีเลยก็มีความเชื่อมาจาก พระนารายณ์เป็น
พระ
เป็น
อวตาร
นารายณ์
อะไร
ของพระนารายณ์วราหะอวตารก็คือเป็นหมูพระนารายณ์อวตารลงมาเป็นพญาหมู
อืม คือเพื่ออะไรอวตารเป็นหมูใช่ไหมอาจารย์
เพื่อปราบเป็นพญาวราหะเพื่อปราบยักษ์ เพื่อปราบยักษ์หรือคนที่มีอำนาจ ในทางไม่ชอบอะไร
อืม
ครับ
อย่างนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพุทธคุณของวราหะหรือหมูอวตารของพระนารายณ์เนี่ยก็จะหนักไปทางเรื่องปราบ
ยังปาก
เรื่องปราบคนที่เป็นใหญ่เป็นโต คนที่เป็นใหญ่เป็นโตโดยไม่ชอบคนที่เป็นใหญ่เป็นโตแล้วให้โทษมันก็เหมาะกับเราถ้าเกิดเราพกไว้เนี่ยพุทธคุณมันก็จะได้เกี่ยวกับเรื่อง ปราบคนที่ใหญ่โตกว่าเราแล้วมันให้โทษเรา
อืม
อืม
อันนี้คือวราหะ อีกตำราหนึ่งก็คือว่าด้วยเรื่องพญาหมูแห่งโพธิสัตว์ ที่อยู่ในป่าดูแลรักษา สรรพสัตว์น้อยใหญ่ในป่าหิมพานต์
ค่ะ
ในป่าหนึ่งของพระพุทธเจ้าก็คือสามารถพกเอาไว้เนี่ยติดตัวเนี่ยพกติดตัวก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องป้องกันอำนาจแคล้วคลาดคงกระพันกันคุณไสย แล้วก็อีกตำราหนึ่งก็คือเป็นหมู ของวิชาทางสายพม่า หมูทางสายพม่าเนี่ยก็เขาก็จะเชื่อว่าเป็นเจ้าป่า เป็นเจ้าป่าก็ดีทางเรื่องคงกระพันหนังเหนียวอันนั้นคราวนี้หมูแล้วก็อีกที่สำคัญที่สุดก็คือวิชาทางเหมาซาน มันก็จะมี สัตว์อวตารที่เรียกว่าหมูเหมือนกัน ก็คือเทวดาเคยอวตารมาเป็นหมู ในเรื่องของความเชื่อต่างๆเนี่ยมีหลายครั้งแต่ที่ทุกคนรู้จักเลยก็คือตูนห้วยไก่
ใช่
เป็นเทวดาที่มีฤทธิ์มากและทำผิดกฎสวรรค์
ค่ะ
ครับ
ในเรื่องกามคุณแล้วถึงเกิดมาเป็นตือห้วยไก่
ใช่
อืม
กลับมาเป็นตือห้วยไก่ตือห้วยไก่เนี่ยจริงๆเนี่ย ทางจีนเนี่ยนับถือเป็นเทพแห่งการกินเป็นเทพแห่งโชคลาภเป็น
อืม
รวย
เทพแห่ง เมตตามหานิยมเจ้าชู้การพนันอะไรแบบนี้
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าว่าด้วยเรื่องของหมู กับความเชื่อเนี่ยมันในวิชาสายเราก็จะเป็นประมาณนี้ 4-5 สาย ส่วนที่เราทำขึ้นมาเนี่ยก็คือเราถอดรูปลักษณ์พิงทรงมาจากวลาหะ
เวลาค่ะ
เวลาหะ
วลาหะก็คือหมูอวตารของพระนารายณ์
ครับ
ค่ะ
ในปางหนึ่งของพระนารายณ์ ก็คือตัวเนี่ยจะมีขนสีขาว ก็คือขนในตัวหมูจะเป็นสีขาว
ตัวสีขาวขนสีขาว
ขนที่ตัวเป็นสีขาวเขี้ยวเป็นเพชร
เขี้ยวเป็นเพชร
เขี้ยวเป็นเพชร อันนี้ก็คือคุณวิเศษของวลาหะ
ค่ะ
เวลาหะ
แต่คราวนี้เราทำหมูในเชิงของ โพธิสัตว์ด้วย
อืม
ในเชิงของพระพุทธเจ้าด้วยความเชื่อในพระพุทธเจ้าเสวยชาติเป็นพญาหมูเถื่อนด้วย
ครับ
ค่ะ
เราก็เลย เพิ่มเข้าไปโดยที่หน้าผากเนี่ยให้มีขวัญก็คือขนเนี่ยขนที่หน้าผากเป็นใบโพธิ์
อ๋อขนหน้าผากเป็นใบโพธิ์
เป็นรูปใบโพธิ์ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของโพธิสัตว์
โพธิสัตว์อ่า
ก็คือมีอำนาจในเรื่องของการ
อืม
ปราบปรามสิ่งชั่วร้าย
ครับ
แล้วก็หางก็เป็นใบโพธิ์
หาง หางก็เป็นใบโพธิ์
แล้วใบโพด้วย
เราจะเห็นว่าหมูเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยหางสั้น
ใช่
แต่หมูตามตำราโบราณเนี่ยหมูจะหางยาวเหมือนสิงโต
หางยาว หางยาวเหมือนสิงโตเลย
โอ
ก็คือสัตว์เนี่ยมันจะมีสัตว์
้
ธรรมชาติของสัตว์ในป่าเนี่ย มันจะมีพวกเหลือบไรลิ้นต่างๆเนี่ยมาเกาะ
ครับ
ค่ะ
แล้วมันก็จะใช้หางสัตว์ก็จะใช้หางเนี่ยปัด
สะบัด ปัด
อืม
พวกนี้ออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเอาความเชื่อตรงจุดเนี่ยมาทำหางเป็นใบโพธิ์ที่หางยาว
ก็สามารถปัด
เปรียบเสมือนว่าถ้าเกิดชีวิตเรา
เจออุปสรรค
เอาไปพกปกติเนี่ยเราก็จะมีคนมาเกาะเรามั่งเอ
อืมเหมือนไล
อืม
าเรื่องต่างๆเดือดร้อนมาเข้าหา
เรื่องไม่ได้ มาให้
มาหา
เรา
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 อะไรเงี้ยเป็นเหมือนเหลือบไลลิ้นที่อยู่ในป่าอะไรเงี้ยเป็น
อืมอืม
ค่ะ
สัตว์เหมือนกัน
อืมอืม
ก็เอาหางเนี่ยปัด
ให้เรารำคาญ
ปัด
ก็คือปัดในเรื่องพวกนี้ออกไป
อืม
อืม
นี่ความเชื่อ
ครับ
แล้วด้วยความที่เป็นหมูโพธิสัตว์เนี่ย พระโพธิสัตว์ในบ้านเราเนี่ยมีความเชื่อกับศาสนาพุทธก็คือพระโพธิสัตว์ทุกครั้งในการอวตารมายังโลกมนุษย์ก็จะยืนอยู่บนใบบัวหรือดอกบัว
อืม ครับ
เราก็เลยสร้างหมูอวตารครั้งนี้ให้ยืนอยู่บนดอกบัว
ดอกบัว
ดอกบัวด้วย
และเป็นดอกบัวที่บานแล้ว
ดอกบัวบานแล้ว
อ๋อ
เป็นดอกบัวบานแล้วพระพุทธเจ้าบอกว่าบัวมีสี่เหล่า
อืม
ใช่แล้ว
สีเหลาอ๋อ
บัวที่บานแล้วก็คือบัวที่บรรลุแล้วไม่ลำบากแล้ว
บัวบนหา อืม
เราก็เลยให้ยืนอยู่บนดอกบัวที่บานแล้ว
ครับ
เจตนาในการทำเนี่ยเราก็ เคสตัวนี้เราชอบมากแล้วก็จะทำอย่างในวัตถุมงคลทุกตัว
ครับ
ก็คือให้เห็นลูกตา
อืม
ให้เห็นลูกตาแล้วก็ให้เห็นปาก
ลืมตาอ้าปาก
ลืมตาอ้าปาก
ก็คือสามารถลืมตาวัตถุมงคลเราจะเน้นไปทางเรื่องลืมตาอ้าปาก
อืม
พกเอาไว้คือสามารถไปตั้งตัวเองลืมตาอ้าปากได้
อืม
ครับ
และที่สำคัญเนี่ยด้วยความที่ว่าเป็นหมูของโพธิสัตว์แล้วก็เป็นหมูของในปางของพระนารายณ์อวตาร มันก็เราก็เลยเห็นว่าทุกครั้งแห่งการที่พระโพธิสัตว์ลงมาอวตารเพื่อช่วยเหลือโลกมนุษย์เนี่ยจะมาพร้อมกับแก้วจักรพรรดิ ยกตัวอย่างเช่นเอาง่ายๆหลวงปู่ทวด
อืมลูกแก้ว
อ่าลูกแก้ว
ก็จะมีลูกแก้วเห็นไหมก็จะมีลูกแก้วท้าวกูเวนก็จะมีลูก
อืม
ลูกแก้ว
แก้ว
อืม
อ่า
พระอินทร์ก็จะมีลูกแก้ว ก็คือแก้วแห่งจักรพรรดิ
อืม
คนโบราณเขาก็เลยบอกเปรียบเสมือนกับคนที่เป็นจักรพรรดิตาธิราชก็จะมีแก้ว5ประการ
แก้วห้าประการ
ขุนพลแก้วนางแก้วม้าแก้วขุนคลังแก้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็คือจะมีแก้วรัตนะทั้ง5คราวนี้ การที่อวตารไปเป็นโพธิสัตว์เนี่ยในปาก เราถ้าคนเอาไปส่องเราจะเห็นมีลูกกลมๆก็คือหมูเนี่ยเราก็ได้ย่อ
อืม
เอาลูกแก้วใส่เข้าไปในปาก
อืม
คาบแก้วมาเลย
อืม
เป็นคาบแก้วไว้
อ๋อ
คาบแก้วมาเลยเปรียบเสมือนถ้าเราพกเนี่ย
อืม
มันก็จะคายแก้วเนี่ยให้เรา
อืม
เหมือนกับที่พญางูมาคายแก้วให้หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวด
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้เอาความเชื่อทั้งหมดใส่ลงไปในวัตถุมงคลอันนี้เลย
อืม
ข้างหลังนี่เป็นชื่อเราเลย
อาจารย์แขกเลย
เป็นชื่อเราเลยข้างหลังมีตาประทับเป็นชื่อเราเลยแล้วก็มียันเป็นยันกำเนิด ยันที่ก่อเกิดพระโพธิสัตว์ทุกอย่างได้
ค่ะ
แต่ที่อาจารย์เล่ามาคืออาจารย์รวมศาสตร์ของ
รวมทุกอย่างเลย
หลายหลายศาสตร์หลายๆนั้นมารวมกัน
ถูกก็คือไหนๆเราทำแล้วเนี่ย คือมานั่งทำทีละอย่างทีละอย่างถ้าทำหมูนี่ทีนี่ทีนู่นที สมาชิกก็ต้องมานั่งไล่เก็บอยู่ดี
ใช่
อืม
เพราะนั้นไม่เอาทีเดียวเลยกูรวมทีเดียวเลยพวกมึงจะได้ไม่ต้องพกกัน
รวมศาสตร์เลย อืม
ค่ะ
ครับ
เยอะๆเอาทีเดียวเลย
ครับ
และที่เหนือสิ่งอื่นใดคือการที่เป็นโพธิสัตว์นะ แล้วก็การที่ว่ามีคุณวิเศษต่างๆมากมาย และที่สำคัญก็คือเราทำในรูปลักษณ์ของเซียนด้วย ก็คือเป็นหมูเซียนอย่างที่บอกกันเป็นอวตารหมูปูตือไว้ไก่ด้วย
ค่ะ เหมือนตัวไก่
อืม
เราก็เลย เจิมหยาง
เจิมอยากให้
เจิมอย่างให้ด้วย
เจิมหยางทุกองค์ก็คือเปิดปากเจิมหยางเปิดปากในวัตถุมงคลที่ในรูปลักษณะแบบนี้ <coughs> วิชาเจิมหยางเราเนี่ย ถ้ายังมีตุ๊กตาที่มีอาการครบ32แขนขาปากจมูก
อ่าอ่า
เอามาถึงเนี่ยกูแค่มาเปิดปากเปิดตาเปิดหู ใส่หัวใจเนี่ยมีชีวิตเหมือนกุมารทองเลยนะก็คือวิชาจีน
โอ้โห
อืม
ในลักษณะแบบนั้นเลย
คือเราแค่หาตุ๊กตาชุดที่มี
ค่ะ
คือถ้ามีอะไรก็แล้วแต่มีอาการครบ32หรือมีรัตนะตามประการตามวิชาต่างๆเนี่ย
อุปกรณ์
เวลาเราเจิมหยางเนี่ยเราก็สามารถเรียกให้มันมีชีวิตได้เลย ก็คือการเจิมหยางก็เปรียบเสมือนเป็นการเสกวัตถุมงคลชิ้นหนึ่งของจีน
ก็เหมือนเรา ก็คือเหมือนทำให้เหมือนมีตุ๊กตากุมารทอง
นะ เหมือนกับสิ่งนั้นก็จะมีชีวิตขึ้นมาเลยยกตัวอย่างหูทั้งหมดที่เราเจิมหยางเนี่ย
มีชีวิตขึ้นมาเลย
มีจิตวิญญาณอยู่ในนั้น
มันจะมีจิตวิญญาณในหูทุกหู
อืม อืมอืม
ค่ะ
หูพกไปมันถึงสั่นได้
อ่าอ่า
อืม
มันถึงทำการแอนตี้กับพวกพลังงานร้ายได้
อืมรับ
แต่การเจิมหยางในหมูครั้งนี้นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ในแนวเหมือนฮู
อืม
ในการเจิมหยางในครั้งนี้คือทำให้ หมูมันมีชีวิตเป็นเซียน เป็นวิชาการทำหมูเซียนในวิชาจีนหมูเซียนดียังไงหมูเซียนในที่นี้ก็เปรียบเสมือนเป็นตือไว้ไก่ดีอย่างเรื่องกิน
ค่ะ อืม
กิน
กิน
อยู่ตลอดเวลา
มีกินมีใช้
มีกิน
เสน่ห์
มีเสน่ห์เงิน
เสน่ห์เมตตา
เสน่ห์
ทอง
เงินทอง
เตรียมคันคือการพนัน
อืมการพนันด้วย
อำนาจ
ใช่การพนัน
อาจารย์
อ๋อ
และที่สำคัญคือหมูเนี่ย ถ้าเป็นวราหะของพระนารายณ์เนี่ย คือเขาจะมีอยู่ปางหนึ่งก็คือหลายๆสำนักชอบเรียกคือหมูนารายณ์พลิกแผ่นดิน
นารายณ์พลิกแผ่นดิน
ก็คือสามารถพลิกดวงตัวเอง
จากไม่ดีกลายเป็นดี
จากไม่ดีให้กลายมาเป็นดีได้
อ๋อพลิกดวงด้วย
อืมพลิกชีวิตได้
เราก็เลยเอาความที่กลับดวงตรงนี้มาใส่
ค่ะ
คือกลับมันต้องไงต้องมีของประทานพร
อืม
อืม
เราก็เลยเอาแก้วจักรพรรดิใส่เข้าไป
อืม
ในเชิงพุทธศาสนาเอ้ามันต้องเป็นบัวที่พ้นน้ำแล้วเอาใส่บัวใส่เข้าไป
ใส่บัวไป
ในการที่ว่ามันจะเป็นหมูโพธิสัตว์จริงไหมอ้าว
หน้าผาก
เอาใบโพใส่เข้าไป
ใส่หน้าผากใส่หาง
อืม
แล้วมันจะปัดเรื่องร้ายได้จริงไหมเอาหางใส่
เอาใส่
ใส่
ใบโพเข้าไป
ไป
เพื่อปัด
อย่างนี้ก็คือเราก็จะใส่เข้าไป
อืม
ส่วนการมีฤทธิ์มีอำนาจก็ยังเหมือนเดิมเหมือนวราหะ
เพราะ
ค่ะ
มีขนเป็นมีขนเผือก
ว่าหะ คนสีขาวแล้วก็มีเขี้ยวเป็น
ขาว
มีเขี้ยวเพชร
เพชร
เพชร
ก็เหมือนว่าวราหะคือพระนารายณ์แปลงร่างแปลงลงมา
ใช่แปลงร่างลงมา เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าหมูนี้เป็นยังไงเยอะมากคือใส่ทุกอย่างที่ครบเครื่องลงไปเลย
คือพูดง่ายๆอาจารย์เอาวิชาทุกๆสายของอาจารย์มา
ทุกๆศาสตร์แล้ว
ถูก
รวมกัน
ถ้าเทียบเปรียบเสมือนว่าแค่ หูหนึ่งผืนเจิมหยางหนึ่งทีเนี่ยก็ใช้ได้นะ
อืม
อืม
แล้วหูที่ผ่านการเจิมหยางนี่อย่างน้อยคือผืน 2,000 นะ
ใช่
ใช่
อย่างน้อยคือผืนละ 2,000 เสมอ เพราะการเจิมหยางดูเหมือนง่ายแต่บอกเลยหมึกที่ใช้ในการทำมันยาก โดยเฉพาะไอ้ของบางอย่างเนี่ยมันก็จะมีกรรมวิธีในการทำตามตำราซึ่งไม่เหมือนกัน
ใช่
แต่เนี่ยเราได้ทำการเจิมหยางไว้ทั้งหมด400ตัว
400ตัว
400ตัวในถาดนั่นแหละ มี 400
มีถาดเดียว
ใช่ ก็มีถาดเดียวแค่นั้นก็ขี้เกียจแล้ว
ขี้เกียจ
แค่นั้นก็ขี้เกียจแล้วมี 400ตัว
400 ตะกรุด 500ยังวันเดียวเลย
ตะกรุด500ยังไม่พอ
นั่นดิ
ตะกรุด500วันเดียวนี่หมู400
คราวนั้นแหละคราวนี้ถ้าถามว่า หมูนี่ดียังไงตามนั้นเลย
อืม
ค่ะ
มีกินมีใช้เสน่ห์
ใช่
การพนัน
การพนันโชคลาภเงินทอง
พกสูงพกต่ำได้
อำนาจ
พกสูงพกต่ำได้หมด
พกสูงพกต่ำเป็นพวงเข้ามาเป็นบริวาร
อืมอืมอืม
ค่ะ
พกต่ำได้หมดเรา
อืม
ถ้าเราทำเป็นรูปลักษณ์ของแบบ เป็นเทพเนี่ยมันก็จะพกต่ำไม่ได้
อันนี้ พกต่ำไม่ได้อ่า
อ่าใช่
นี่คือเหตุผลที่เราทำเป็นรูปหมูไง
อ่าอ่า
อืม
มันพกต่ำได้
ไว้ในรถได้
แล้วหมูเนี่ยดีอย่าง
ค่ะ
คือเราจะเปรียบเปยคำภาษิตโบราณว่าคนที่เราไปกินมันง่ายๆเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นหมู
อ่ากินหมูกิ
อ่าใช่
ไอ้นี่แม่งหมูกินเมื่อไหร่ก็ได้
นหมูโอ้หมู อ่ากินหมู
พอพกอะไรก็จะง่ายๆใช่ไหมอาจารย์
แต่เนี่ยแต่ถ้าคนไหนกินยากๆโอ้ไอ้นี่แม่งหมูเคี่ยวตันไอ้นี่
หมูเคี่ยวตัน อันนี้เคี่ยว
อืม
แม่งเคี่ยวเป็นเพชรเลย
เพชร
อันนี้เคี่ยวเพชร
อันนี้หนักกว่าอีก
มึงจะแดกกูเป็นหมูเนี่ยกูมึงอะลำเลย
<laughs>
คือถ้ามึงเป็นหมูมึงมากูว่าหมูมึงอะลำเลย
อืม
กูว่าหมูแต่มึงอะเป็นลำกูแดกมึงอีกที
ค่ะ
นั่นแหละเพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่วัตถุมงคลที่ไฮไลท์ไหม มันเหมาะกับสถานการณ์นี่คือมันเอาไปปราบคนที่มีอำนาจ
อืม
แต่ใช้ในทางที่ผิด
ครับ
มันอันนั้นคืออันดับหนึ่งเลยมีอำนาจใช้ในทางที่ผิด ถามว่าเราจะไปทุรตบมือกับรัฐบาลเหรอไปทุรตบมือกับผู้นำประเทศไม่ใช่ การที่เราทำธุรกิจเนี่ยคนมีอำนาจมันจะกลืนกินเราเหมือนเกษตรพันธสัญญาไง
อืม
ค่ะ
มันก็จะกลืนกินเรา วิธีการที่ทำให้มันไม่กลืนกินเรา คนโบราณเขาบอกแล้วไม่ได้ด้วยเล่ห์ต้องเอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถา
ถูก
ไม่ได้ด้วยคาถาก็ยิงแม่งเลยง่าย
<laughs>
สไตล์กูเนี่ย ครบเครื่องดีที่สุดแล้ว เราก็เลยมองเห็นว่าเอาวะที่จริงหมูเนี่ยจะยังไม่ได้ออกด้วยนะ จะยังไม่ได้ออกด้วยเรากะว่าออกวัตถุมงคลตัวอื่นไปก่อน
อืม
อืม
แต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็ วัตถุถ้าเป็นวัตถุมงคล ตัวอื่นเนี่ยเราก็จอดในราคาที่ค่อนข้างแพงมาก
ค่ะ
ครับ
หมูนี่ก็เหมือนกัน ปกติเจิมหยาเนี่ยคือขั้นต่ำ 2,000 ละ
อืม
อืม
แล้วก็เป็นเนื้อนี้ด้วยนะเนื้อนี้ก็คือสร้างมาจากลูกกอกหมูนะ
ลูกกอก
ลูกกอก
กูเคยให้มึงดูไหมลูกกอกหมูป่า
ไม่เคย เคยเห็นแต่ลูกกอกแมว
เคยเห็นแต่ลูกกอกเสีย
อืม
ลูกกอกหมูป่าอันนี้ใส่ลูกกอกหมูป่านะต้น
โอ้ไม่เคย
เพราะว่าลูกกอกอาจารย์มีเยอะ
แต่กูยังมีนะกูมี4ตัวยังเหลืออีก 3ตัวนะ
โอ้โห อ๋อ
เดี๋ยวกูให้ดูในไลน์อ๋ออยู่ในร้าน
ใช่อยู่ที่ร้าน
อาจารย์บดลงไปอย่างเงี้ยเหรออาจารย์
ตัวหนึ่ง
บดใส่เนี่ยนะ
ใช่ก็คือเอาไอ้ลูกกอกหมูป่าเนี่ย
ครับ
มาลงยัน
ค่ะ
อืม
หมูโพธิสัตว์ตัวเนี้ย
อืม
แล้วก็เอาไปตั้งบนไฟให้เพราะว่า วิชาพราหมณ์ การอวตารของทุกสรรพสิ่งไฟเป็นคู่อวตาร
อ่าไฟอืมอืมอืม
เราก็เลยเอาหมูเนี่ยไปเหมือนไฟเหมือนประชุมเพลิงอ่ะ
อืมอ่าอ่า
อืม
แต่จริงแล้วเป็นการอวตาร
อ่าอ่า
แต่ในความเป็นจริงคือมันเป็นฐาน
อืม
อืม
มันก็จะดำเป็นฐานเลย
อืม
แล้วเอาฐานนั่นแหละมาทำเป็นมวลสาร
มาบดอ๋อ
เอาถ่านมาปั้นมาปั้นกับผงก็คือดอกเกสรดอกบัวทั้งห้า
อ่า
แล้วก็ ว่านหมูเถื่อน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ว่านหมูเผือก
ครับ
แล้วก็มาปั้นเป็นผง
อืม
แล้วก็เขียนยันแล้วก็ลบ
ลบนะครับเป็นมวลสารโอ้โห
แล้วก็ไปทำนี่ แต่นั้นหมูตัวเดียวนะแต่ ลูกกอกหมูมี4ตัว
อืม
กูได้ลูกกอกหมูป่ามา4ตัว
ยอด
ยังเหลืออีกสามตัว
อืม
แต่คงไม่ทำแล้วล่ะ
อ๋อเหรอเหรอโอเคโอเค
<laughs>
ไม่มีเวลาขนาดนั้น
โอเคโอเค
อันนี้นี่ทำมาตั้งแต่อยู่พระราม7นะผมมันอ่ะ
โอ้โห
ตั้งแต่รายการพุทธามหาเวทนะ
ค่ะ
3 ปี3-4 ปี
เฮ้ยเกิน
อืม
ก็รายการเราไป6 ปี
รายการหก
ประมาณ4 ปี
ก็ 3-4 ปี
4 ปี5 ปีเนี่ยแหละ
ห้าปี
อืม
เนี่ยทำตั้งแต่ตอนนั้นที่ยังว่างๆอ่ะถ้าทำตอนนี้ไม่มีปัญญาแล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่มีปัญญาทำแล้วแล้วก็เจตนาคือเราต้องการจะทำแล้วก็เก็บเอาไว้ยาว
อืม
อืม
ๆแล้วทำเก็บไว้ยาวๆแต่คราวนี้ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเราต้องไปตู้รบตบมือเขา เราต้องไป ทำมาหากินบางคนก็ ไปฮานอยอะไรเงี้ย
อ่า
ฮานอยเนี่ยฮานอยฮานอย
รอ
ฮาน
จองจอง
อยู่
อยอะไรเงี้ย
จองอยู่เนี่ยฮานอย
เราก็ เอาไม่เป็นไรเพื่อสมาชิกรายการบรรทัดสยามมี400ตัว
ครับ
ค่ะ
มี400ตัว เราให้บูชาอยู่ที่ตัวละ500 บาท
โอ้โห
โอ้โห
ไม่พอ
ราคานี้อีกแล้วเหรองั้นขอเพิ่มเลยแล้วกันอาจารย์ขอยอดอ่ะ
โอ้ย เรียกขนาดนั่งเหงื่อแตกนั่งไปเจิมหยางใหม่เนี่ยมือยังแดงเลย
ขอยอดก่อนเลยแล้วกัน400 คงไม่พอถ้า 500 บาท
นั่นแหละก็คือมี 400 ตัวตัวละ500 บาท
คงจะไม่พออาจารย์
ค่ะ
นะคาถา
ตะกรุด500ยังไม่พอ
ใช่
ไม่มี
คาถาไม่มี
คาถาไม่มี
นะคาถาไม่มีแต่เหมือนบ่อยท่องเลยนะอุดอุดเหรอ
ค่ะ ฮะ อุดอุด
<laughs> ไม่มีคาถาไม่มีนะก็คือไม่ต้องใช้คาถาหรอก
แล้วอาจารย์มีรีวิวอะไรเหรอคะเห็นอาจารย์
รีวิวสินค้า
อันนี้วัตถุมงคลตอนนี้จบแล้วนะ
บอก จบแล้ว
อ่าจำ
เทปที่จะยาวหน่อยนะ
<laughs>
ไอ้หมวยมันนั่งลุ้นอยู่อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่อันนี้ใช่ไหมกล้องนี้กล้องโน้น
ใช่ กล้องนู้นกล้องนู้นนะครับ
มือไปด้วย
กล้องนู้นกล้องนู้นค่ะกล้องนู้น
แจ็ ค เอานี่
ให้แจ็คถ่ายก่อน
ไม่ให้ดูไลฟ์สดไง
ให้แจ็คถ่ายก่อนค่ะ
แจ็คไปเดี๋ยวมันไปถ่ายเองป่ะ อันนี้ป่ะมึงนั่งดูกล้องนี้ป่ะ
กล้องนู้นค่ะ
เนี่ย
กล้องนู้นกล้องนู้น
กล้องนู้นค่ะอาจารย์
เอากล้องโน้นนะกล้องนี้อันนี้ ให้นี่ก่อนโชว์นี่ก่อนนะเดี๋ยวให้ไปดูโน่น อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของสมาชิกรายการบรรทัดสยาม เอามาขายแต่มันทำเองหรือเปล่ากูไม่รู้นะมันเอามาขาย
<laughs>
มันเอามาขายแล้วก็ที่สำคัญคือ กูกินแล้ว
กูกินแล้วด้วย
กูลองชิมแล้วผ่านใช้ได้
กินจริงกินจริง อ่า
อันนี้คือลองกินแล้ว
อย่าบอกนะอาจารย์จะหยิบมากินนะเมื่อกี้
ไม่มีช้อน
ฮะ
อ๋อ
กินก่อนขึ้นมา
มันมีช้อน
เออ กิน
กินก่อน
ถ้า
แล้ว
ขึ้นมาเนี่ย
มีช้อนจะกินใช่ไหม
อาจารย์กินแล้ว
อันนี้เป็นไตปลาแห้ง
ค่ะ
ครัวยายโอนั่นแหละ
อืมเขาบอกไตปลายังอร่อย
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของ กาศิลาฮานอย
กศิลาบอลล่างโอ้โหอาจารย์เปลี่ยนชื่อให้เขาอีกแล้ว
อ๋อ เอาบนล่าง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  คือถ้าใครอยากจะกินนะก็ติดต่อไปเลยเดี๋ยวให้อยู่ในเพจ
เนี่ยเฟซยังอยู่นี่นี่ยังอยู่เลยนี่
เขาบอกขอบคุณค่ะ
ยังอยู่ในเพจ
ขอบคุณค่ะที่ช่วยกันช่วย
ขอบคุณ ที่ช่วยรีวิว
ยังอยู่ในเพจ
รีวิว
เลยค่ะ
อร่อยอร่อยเราเป็นคนกินแกงไตปลาพอสมควรนะแต่อันนี้มันแปลกตรงที่มันใส่มะม่วงหิมพานต์
ครับ
เออ
อ่า
แต่กินอร่อยนะเรียกเพิ่งเคยกินแล้วก็อร่อยด้วยนะมันเข้ากันนะ
ใช่
อืม
มันเอามากินกับข้าวนี่โอ้โหอร่อยเลย
ค่ะ
ครับ
อันนี้อร่อยเลยอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของสมาชิกรายการบรรทัดสยามขาย
ใช่ใช่
ส่วนคนอื่นที่ขายอะไรนะถ้ามึงอยากจะให้มาพูดให้ชาวบ้านเขาฟังเนี่ย
ส่งมา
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 ส่งมาลองชิมก่อนว่าผ่านไหม
แต่ถ้าจะชิมไม่ผ่านคือไม่รีวิวนะต้องบอก
ไม่รีวิวนะ
ใช่ถ้าไม่เอาไว้เดี๋ยวเสียกูไงถ้ามันไม่ผ่าน
ก่อน ใช่
แต่อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
ใช่ถ้าอาจารย์กินผ่านอาจารย์รีวิวให้ฟรีแต่ถ้าไม่ผ่านไม่รีวิว
ค่ะ ไม่
ไม่รีวิว
นะ
รีวิวนะ
นะบอกเลย
เสียชื่ออาจารย์แขก
ไม่ได้เดี๋ยวเสียชื่อรายการเราแต่อันนี้อร่อยอันนี้รับกระปุกอะไรไม่รู้เนี่ย
บุกละลอยมั้งอาจารย์
ไม่ได้รู้
กระปุกเท่าไหร่นี่ถามเลยเดี๋ยวตอบมา
รู้สึกว่า
กระปุกเท่าไหร่
รู้สึกว่ากระปุกละลอยนะเพราะปอตามเฟซเขาอยู่
นะ
อ่ะพี่กัสลาช่วยตอบหน่อยครับว่ากระปุกเท่าไหร่
ไม่แต่คุ้มนะ อันนี้กระปุกนึงมึงกินวันหนึ่งไม่หมดหรอกเนี่ย คุ้มนะใช้ได้อร่อยมาก
ค่ะ
ไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สารกันบูด
อืม
ช่วงโควิดช่วยทุกคน
ได้ได้ได้
ค่ะ
ช่วงโควิดช่วยทุกคนแต่อร่อยลองกินแล้วเมื่อวานก็กินนะเนี่ย
ได้